สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ forty Young Fit สี่สิบก็ฟิตได้ค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าอยากผอมต้องกินยังไงนะแล้วช่วงลดน้ำหนักนะคะ ควรกินอะไรแล้วก็ไม่ควรกินอะไรดี ยิ่งกินน้อยยิ่งผอมจริงหรือเปล่า กินสลัดทำไมไม่เห็นผอมเลยนะคะ กินไก่ยังไงไม่ให้อ้วน ลดน้ำหนักเนี่ยให้ตัดไขมันแล้วก็แป้งออกไปถูกใช่ไหมทำไมกินผงชูรสถึงอ้วนแล้วก็บวมง่าย กินอาหาร healthy ขนมคลีนก็กินนะ แต่น้ำหนักไม่เห็นลดเลย วันนี้เรามีคำตอบเกี่ยวกับคำถามเหล่านี้กันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะยังมี สอง ช่องทางนั่นก็คือ Facebook แล้วก็ ไอ จี นะคะ อันใหญ่ทุกคนฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจแอนด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ ส่วนใครที่พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะสำหรับในช่วงลดน้ำหนักนะคะ สิ่งแรกที่หลายคนทำนะคะ ก็คือการอดอาหารหรือว่าการกินน้อยค่ะ การกินอาหารน้อยไปนะคะ ถือเป็นวิธีที่ผิดมากๆเลย เพราะว่าจะทำให้ระบบเผาผลาญพลังงานของเรานะคะทำงานผิดปกตินั่นเองค่ะ จริงอยู่นะคะ การกินน้อยจะช่วยลดน้ำหนักได้ดีในช่วงแรกๆเลยนะคะ แต่พอเวลาผ่านไปนะคะ คุณก็จะเจอภาวะที่เรียกว่าภาวะน้ำหนักตัน หรือภาวะน้ำหนักหยุดนิ่งนั่นเอง นั่นก็คือการที่คุณกินน้อยเท่าเดิมนะคะ แต่น้ำหนักก็ไม่ลดลงเลย หรือว่าบางคนนะคะ น้ำหนักพุ่งขึ้นไปมากกว่าเดิมสาเหตุนั่นก็คือเพราะว่าการที่คุณกินอาหารที่มีพลังงานต่ำหรือว่าการกินอาหารที่มีพลังงานน้อยกว่า บี เอ็ม อาร์ ของตัวเอง บี เอ็ม อาร์ ก็คือ Basal Metabolic Rate นะคะนั่นก็คือระดับพลังงานที่ร่างกายต้องการเพื่อให้มีชีวิตอยู่ค่ะ ดังนั้นเมื่อคุณกินอาหารที่ต่ำกว่า บี เอ็ม อาร์ ของตัวเองนะคะ ร่างกายจะรู้สึกว่าร่างกายอ่ะมีภัยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าร่างกายกำลังจะอดตายนะคะ ร่างกายนะคะก็เลยปรับให้ระบบเผาผลาญพลังงานของเรานะคะทำงานช้าลงเพื่อให้ร่างกายมีชีวิตอยู่รอดต่อไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นสิ่งที่คุณควรกินนะคะ ในช่วงที่เวลาลดน้ำหนักนะคะ สิ่งแรกที่คุณควรทำก็คือ การกินโปรตีนให้เหมาะสมค่ะ โปรตีนนะคะต้องไม่น้อยหรือเยอะจนเกินไปนะคะ บางคนนะคะเริ่มลดน้ำหนักนะคะ จะเริ่มด้วยการตัดโปรตีนออกไปเป็นสิ่งแรกเลยนะคะ ซึ่งนั่นถือเป็นวิธีที่ผิดมากๆเลยค่ะ เพราะอาหารที่คนลดน้ำหนักต้องกินมากที่สุดก็คือโปรตีนนั่นเองค่ะ โปรตีนในที่นี้หมายถึงโปรตีนไขมันต่ำค่ะจำพวกอกไก่นะคะ เต้าหู้ไข่ปลา อย่างเช่นบางคนนะคะไม่กินข้าวเลยนะคะ แต่ไปกินอาหารเสริมจำพวกเวย์โปรตีนแทนค่ะ ถ้าถามว่าอาหารเสริมจำเป็นไหมนะคะ ก็ต้องบอกไว้ว่าถ้าคุณกินอาหารหลักอย่างเพียงพอนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องกินอาหารเสริมเลยค่ะ หลักการกินโปรตีนอย่างง่ายๆเลยนะคะ ให้คุณกินโปรตีนนะคะ อย่างน้อย หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดแปด นะคะ คูณกับน้ำหนักตัวได้เลยค่ะ บางคนบอกว่ากินไก่ไม่เห็นผอมเลย พอถามอ๋อก็บอกว่ากินสะโพกกินปีก กินตูดไก่กินน่องไก่ คือจะบอกว่าไก่แต่ละส่วนนะคะ มีไขมันแล้วก็ให้พลังงานที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ที่บอกว่าทำไมต้องกินอกไก่นะคะ เพราะว่าอกไก่นะคะเป็นส่วนที่มีไขมันน้อยที่สุด แต่ว่ามีโปรตีนมากที่สุดค่ะ ส่วนที่ให้พลังงานแล้วก็มีไขมันมากที่สุดก็คือตูดไก่นั่นเองค่ะรองลงมาก็คือ ปีกสะโพกน่องแต่หลายคนบอกว่าเบื่อกินอกไก่แล้วค่ะก็สามารถกินเนื้อวัวไม่ติดมันนะคะหรือเนื้อหมูนะคะสันนอกไม่ติดมันได้ค่ะช่วงนี้นะคะอาหารจำพวก plant based diet มาแรงนะคะหรือหลายคนนะคะรวมทั้งแอนเองนะคะก็เป็น flexitarian นะคะก็คือมังบ้างไม่มังบ้างนะคะดังนั้นการกินโปรตีนจากพืชผักนะคะจึงมีส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะนอกจากเนื้อสัตว์นะคะเรายังสามารถกินพืชผักที่มีโปรตีนสูงได้อีกนะคะไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้ไข่ไก่ถั่วลูกไก่ถั่วแระเทมเป้นมถั่วเหลืองอัลมอนด์เนยถั่วกรีกโยเกิร์ตผักโปรตีนสูงนะคะก็คือเพียบเลยนะคะอย่างแอนนะคะเป็น flexitarian นะคะก็จะเลือกกินผัก top three เลยนะคะที่เป็นผักโปรตีนสูงนั่นก็คือถั่วพูต้นอ่อนทานตะวันแล้วก็ถั่วงอกค่ะรองลงมาเลยนะคะที่มีโปรตีนสูงไม่แพ้เนื้อสัตว์นั่นก็คือบรอกโคลีคะน้าปวยเล้งผักโขมตำลึงค่ะอ๋อแล้วก็เห็ดฟางด้วยค่ะเห็ดฟางถือว่าเป็นพืชผักที่มีโปรตีนสูงมากๆทีเดียวค่ะข้อต่อมาค่ะในช่วงลดน้ำหนักนะคะห้ามคุณตัดแป้งออกไปเลยนะคะการที่คุณตัดแป้งออกไปในช่วงลดน้ำหนักนะคะทำให้ร่างกายไม่ชินกับการย่อยแป้งไปแล้วนะเมื่อคุณกลับมากินแป้งอีกทีนะคะก็จะทำให้เกิดการ yoyo effect หรือน้ำหนักขึ้นพุ่งไปมากกว่าเดิมอีกค่ะแป้งนะคะเป็นพลังงานสมองแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นพลังงานให้กับกล้ามเนื้อนะคะถ้าเกิดคุณไม่กินแป้งเลยนะคะร่างกายก็จะดึงเอาโปรตีนออกมาใช้นะคะทำให้เราไม่สามารถจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ค่ะระบบเผาผลาญพลังงานของเราก็จะทำงานผิดปกติค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าเกิดคุณไม่กิน carb เลยนะคะคุณก็จะมีอาการสมองไม่แล่นนะคะสมาธิไม่ดีเพราะว่าแป้งเป็นพลังงานให้กับสมองนั่นเองค่ะแต่ว่าช่วงลดน้ำหนักนะคะจะกิน carb ยังไงไม่ให้อ้วนนะคะแนะนำว่าให้กิน carb เชิงซ้อนค่ะแล้วก็เมล็ดธัญพืชไม่ขัดสีค่ะอย่างเช่นพวกข้าวโอ๊ตนะคะข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะขนมปังโฮลวีต เผือกมันฟักทองนะคะมันหวานมันเทศมันฝรั่งได้หมดเลยค่ะข้อต่อมาค่ะคุณห้ามตัดไขมันออกไปเลยนะคะเพราะว่าคุณต้องกินไขมันดีแทนค่ะการตัดไขมันออกไปนะคะจะทำให้เกิดภาวะน้ำหนักตันแล้วก็ผิวพรรณนะเหี่ยวลงแย่ลงค่ะแต่ย้ำนะคะว่าให้คุณกินไขมันดีค่ะเพราะว่าการกินไขมันดีนะคะจะไปช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญพลังงานค่ะช่วยทำให้เราลดไขมันได้ดีมากขึ้นค่ะไขมันดีช่วยให้สร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นค่ะไขมันดีจะไปช่วยไล่ไขมันเลวค่ะประโยชน์ของการกินไขมันดีอย่างหนึ่งก็คือไขมันดีนะคะจะไปช่วยเรื่องของระบบฮอร์โมนอิ่มหรือว่าฮอร์โมนเลปตินค่ะจะทำให้เราอิ่มนานนะคะไม่หิวบ่อยแล้วก็ลดน้ำหนักได้ง่ายค่ะไขมันดีช่วยในเรื่องของระบบฮอร์โมนต่างๆของร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนไทรอยด์นะคะที่ช่วยทำให้เผาผลาญได้ดียิ่งขึ้นหรือว่าฮอร์โมนเพศนะคะอย่างเช่นเอสโตรเจนในเพศหญิงนะคะหรือว่าเทสโทสเตอโรนในเพศชายค่ะ growth hormone ก็จะทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะแหล่งไขมันดีแล้วก็โอเมก้าสามสูงที่ควรควรกินนะคะก็คือน้ำมันมะกอกค่ะน้ำมันมะพร้าว ปลาแซลมอนนะคะ หรือปลาทะเลทั่วไปเลยค่ะ วอลนัท flaxseed อัลมอนด์ค่ะ แมคคาเดเมีย อะโวคาโด เนยถั่ว กินในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ รับรองช่วย burn ไขมันแล้วก็ลดน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นแน่นอนค่ะข้อต่อมานะคะ อยากผอมถาวรต้องกินผัก เวลาลดน้ำหนักนะคะ สิ่งที่คุณควรกินนะคะ ย้ำเป็นเสมอๆนั่นก็คือโปรตีนนะคะ ไขมันดีครับเชิงซ้อนแล้วที่สำคัญก็คือพืชผักแบบไม่จำกัดเลยค่ะหลายๆคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าพืชผักนะคะ มีไฟเบอร์สูง มีเกลือแร่วิตามินเยอะนะคะ นอกจากนี้นะคะ การกินพืชผักนะคะ ยังช่วยเผาผลาญไขมันได้ดีอีกด้วยค่ะ เออแต่หลายคนบอกว่ากินผักเราไม่เห็นผอมเลยนะคะ กินสลัดก็ไม่เห็นผอมเลยนะคะ ลองมาดูก่อนนะคะ ว่าคุณเลือกน้ำสลัดยังไงนะคะ แนะนำให้คุณเลือกน้ำสลัดนะคะ เป็นซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ น้ำสลัดไขมันต่ำหรือว่าเป็นงาขาวญี่ปุ่นค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ระวังเรื่องพืชผักที่มี carb เยอะนะคะ กินได้แต่ว่ากินในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากจนเกินไปค่ะ อย่างเช่น แครอท ฟักทอง ถั่วแระญี่ปุ่น ถั่วลันเตาค่ะ ข้อต่อมาค่ะ สี่เครื่องปรุงที่คุณควรหลีกเลี่ยงก็คือ ผงชูรส โซเดียม น้ำมันพืช แล้วก็น้ำตาลค่ะน้ำตาลนะคะทำให้ฮอร์โมนอินซูลินผลิตขึ้นมามากนะคะทำให้สะสมไขมันได้ง่ายมากขึ้น ผงชูรสนะคะ ยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะทำให้ฮอร์โมนอินซูลินนะคะ ผลิตได้มากขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งทำให้สะสมไขมันได้มากขึ้นไปอีกเลยค่ะ โซเดียมนะคะ นอกจากจะทำให้คุณตัวบวมแล้วนะคะ ยังทำให้คุณอยากของหวานตลอดเวลาด้วยค่ะทำให้ลดน้ำหนักได้ยากค่ะน้ำมันพืชก็อันตรายเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดคุณได้รับโอเมก้าหกสูงจนเกินไปนะคะ ร่างกายก็จะเกิดการอักเสบได้ง่ายค่ะ แล้วก็ระบบเผาผลาญพลังงานของคุณก็จะมีปัญหาค่ะ ทำให้ลดน้ำหนักได้ยากเช่นเดียวกันค่ะ แนะนำให้กินเป็นพวกน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวแทนค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ผลไม้ก็คือดีค่ะ มีเกลือแร่วิตามินแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากค่ะ แต่จะดีมากกว่านะคะ ถ้าเกิดคุณไม่กินมันเยอะจนเกินไปนะคะ โดยเฉพาะผลไม้ที่มีรสหวานค่ะ ผลไม้ที่กินได้บ้างมีอะไรนะคะ แนะนำเป็นแก้วมังกรฝรั่งชมพู่มะละกอกีวีแอปเปิลเขียวแล้วก็ผลไม้พวกตระกูลเบอร์รี่ต่างๆค่ะ อยากให้คุณหลีกเลี่ยงผลไม้ที่มีรสหวานนะคะ น้ำผลไม้ที่มีรสหวานก็เช่นเดียวกันค่ะ ผลไม้น้ำตาลสูงที่ไม่แนะนำก็คือกล้วยไข่ขนุน ลำไย มังคุดเงาะ ทุเรียน มะม่วง น้อยหน่า องุ่นข้อสุดท้ายค่ะ หลายคนบอกว่ากินอาหาร healthy หรือว่ากินอาหาร clean กินขนม clean ทุกวันก็ไม่เห็นผอม บางคนเห็นว่าเป็นอาหาร clean นะคะ หรือเป็นอาหาร healthy ก็กินใหญ่เลยนะคะ เมนู healthy ต่างๆนะคะ มีประโยชน์ก็จริงนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ บางเมนูก็ให้พลังงานที่สูงค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเรากินมากเกินไปนะคะ เราได้รับพลังงานมากเกินไปนะคะ แล้วเราก็ใช้ไม่หมด ร่างกายก็จะสะสมพลังงานต่างๆนั้นนะมาเป็นไขมันค่ะเมนู healthy ที่ต้องระวังมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือกล้วยนะคะ กล้วยหอมกล้วยน้ำว้านะคะ กราโนล่าค่ะ ถั่วต่างๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วอัลมอนด์ถั่วไรญี่ปุ่น บางคนนะคะ กินถั่ววันหนึ่งเป็นกำเลยนะคะ วันละ ยี่สิบ เม็ดเลยทีเดียว แบบนี้ก็คือไม่เอานะคะ ไม่ผอมแน่นอนค่ะ เพราะว่าพลังงานที่เราได้รับไปนะคะ เป็นพลังงานเกินนั่นเองค่ะ ขนมหวานนะคะ อย่างเช่นอาซาอีนะคะ กินมากไปก็คืออ้วนนะคะ นมวัวก็มีไขมันที่สูง แล้วก็น้ำตาลที่เยอะกว่านมถั่วเหลืองค่ะเอาละค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าอยากผอมต้องกินอะไร ควรกินอะไรแบบไหน แล้วก็ไม่ควรกินอะไรบ้างนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์กดแชร์กันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ